พี่น้องสวัสดีพี่น้องช่องอ้อนชนะชาแนลนะคะมื้อนี้กะ ซ้อมอีกคือเก่าค่ะซ้อม อะไรสดกลุ่มปิดเนาะค่ะพี่น้องพี่น้องค่ะมื้อนี้พี่น้องค่ะ <laughs> มื้อนี้สิเที่ยงแล้วเนาะค่ะปกติก็สั่งกับข้าวกับน้ำมากินเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้กะพี่น้องมื้อนี้ก๋วยเตี๋ยวค่ะพี่น้องก๋วยเตี๋ยวอาหารจีนค่ะเพราะว่ามีตะเกียบน้ำค่ะพี่น้องนะคะเนาะ
หัวหน้าคะนี่กินได้บ่ค่ะ
เว้ย <laughs> กสิทุกอันกับโคตร
กินได้เพิ่นว่ากินได้
นี่นะคะ นี่นะคะวันนี้หล่อมากเพราะว่าเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวค่ะวันนี้หล่อเลี้ยงก๋วยเตี๋ยว วันไหนไม่เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวก็ไม่เท่าไหร่นะคะ <laughs> เนี่ยนะคะ
มาเกียวอันไหน
ไม่รู้เหมือนกัน หนูไม่อยากกินกาแฟ
นี่เขาสั่งก๋วยเตี๋ยวให้ลูกน้องนะคะพี่น้องนะ บ่เอาเด้อค่ะ บ่เอาค่ะบ่เอาบ่เอาค่ะบ่เอา <laughs> เพื่อนอิ่มแล้วค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้ออันนี้ หัวหน้าก็บอกว่าอันนี้ของหัวหน้านะคะให้ลูกน้องนู่นนี่นั่นนะคะ ความใจดีของนางนะคะ
บอกหัวหน้าว่าเอา
หัวหน้าเกรงใจของนางเลยเอาซื้อ ค่ะ ได้ก๋วยเตี๋ยวหรือยังคะได้กินก๋วยเตี๋ยวหรือยังคะ
วันนี้ พี่นกเลี้ยงนะน้องยูต้องกินเลย
เฮ้ยสมาชิก50คนยูกี่คำนวณแดนเซอร์เรายังไม่ตื่นขึ้นเลยนะ ไปแล้วนะครับพี่น้อง ไปพี่น้อง แล้วค่ะพี่น้อง นี่นะคะเตี๋ยวค่ะพี่น้องก๋วยเตี๋ยวคือเก่าค่ะ เป็นส้งสีแสบๆแสบๆปากเป็นสีเนาะค่ะเนาะ แซ่บบ่ค่ะ
อยากกินเลยถ้าเผ็ดค่ะ ไม่เผ็ด
ก๋วยเตี๋ยว ใส่พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก๋วยเตี๋ยวกันทั่วหน้าทั่วตาพี่น้อง วันนี้ก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวพิเศษ
พิเศษพี่น้องมันพิเศษจังใดสันเด้ เดี๋ยวสิบอกให้ฟังสุดท้ายว่ามันพิเศษจังใด แซ่บมองถ้วยกะบ่ปานใดเด้แซ่บมองตะเกียบกะบ่ปานใดเดี๋ยวสิบอกให้ฟังพี่น้อง
เราเอาเพิ่มกัน
เบิ่งซะก่อนว่าก๋วยเตี๋ยวพี่น้องก๋วยเตี๋ยว กินสุปูทุกคนพี่น้องแซ่บบ่ค่ะพี่น้อง
แต่บอกค่ะพี่น้องนะ
แซ่บอยู่ค่ะพี่น้อง
เดี๋ยวพี่น้อง
ว่าจังไดล่ะ
คอยถามเจ้าไปพี่น้อง
ขอบบอกค่ะพี่น้องนะ
ธรรมดาแล้วค่ะพี่น้อง น้ำกับน้ำพิเศษพี่น้อง น้ำพิเศษก๋วยเตี๋ยวพิเศษของเราเนาะค่ะ
ความพิเศษที่มองไหนแม่ความพิเศษ
ค่ะ ความพิเศษเนาะค่ะพี่น้องสิบอกให้ฟังบัดนี้ ความพิเศษของมื้อนี้ อันนี้บ่แม่นว่าสองกินสองสามถ้วยเด้พี่น้อง เมดวงพี่น้องเนี่ยเมดวง เมดวงพี่น้องเมดวงย่านเพิ่นบ่เห็นก็เลยเฮ็ดให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
เที่ยง เราเป็นคนออกเสียง
ขึ้นเป็นจังซี่ค่ะ
อันบอกว่าเรา
ก๋วยเตี๋ยวนี่ อาหารเที่ยง
รำคาญมาก
ปกติแบบก็หัวหน้าก็เลี้ยงอยู่แล้วนะคะน้ำใจ หัวหน้านกพงศกรพี่น้อง บอกว่าลูกน้อง เอาเลยนะก๋วยเตี๋ยวฟรีฟรีพี่น้องหัวหน้านกเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวฟรีบ่แม่นว่าอั่นเพิ่นไม่ลงไทยเป็นถ้วยเด้ก๋วยเตี๋ยวจากร้านก๋วยเตี๋ยวนี่ล่ะตอนแรกลูกน้องก็พา กันนั่งโซกโมกอยู่เนาะตอนแรกบ่ทันได้ว่าอยากเด้ ทันได้อยาก บัดนี้พ่อว่าฟรีพี่น้องร้านก๋วยเตี๋ยวก็อยู่หน้าบ้านพักนี่แหละ <laughs> เพราะว่าฟรีของฟรีพี่น้อง ของฟรี บ่กินแต่ขี้ครับพี่น้อง <laughs> บัดนี้ หมดค่ะ พอนี้พ่อลูกน้องแล่นไปเอาก๋วยเตี๋ยวสู่คนพี่น้องคิดเบิ่งว่าจักชีวิตอยู่ในเสียงวิหก วันนี้หัวหน้าหล่อมากบอกเลยว่าวันนี้หัวหน้าหล่อมากเพราะหัวหน้าเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวแต่ถ้าวันไหนไม่เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวหัวหน้าไม่หล่อ
มาหาทิปอยู่บนเมื่อกี้ย้อน พี่ดู
สามถ้วยละ
คนในวงเขา
ประมาณนั้น
ประมาณกี่คนคนในวงประมาณจะคน
สิบหาสิบอยู่ป่ะแม่
50 คนตอนแรก
อันนี้ไม่รวมแดนเซอร์นะ
ไม่รวมแดนเซอร์พี่น้องแดนเซอร์ถ้าได้ตื่นบัดนี้เพิ่นก็นั่งกินอยู่เนาะไปเอาเด้อพี่น้องอันเพื่อนนั่น
เลี้ยง
อุ้ยหัวหน้าเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวด้วยหัวตะตื่นตอนนี้
ไปแม่
คนละถ้วยว่าซั่นเพิ่นว่าบ่ได้ว่าอันนี้เด้อพี่น้อง อันพี่แค้นหัวตะตื่น
วันนี้พี่แคนจะต้องได้ร้องไห้แล้วล่ะ พี่โบตาย
50 คนไม่รวมแดนเซอร์พี่น้อง บัดตานี้ พ่อ ลูกน้องเฝ้าลังไปเอาก๋วยเตี๋ยวอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวที่เว้าให้ฟังบัดนี้
เพราะมันนั่งเรา ม่วนกันหรอก็เลยถือแค่
หัวหน้าจังไดบอกว่าคนละถ้วยเด้อคนละถ้วยเด้อคนละถ้วยเด้อเพิ่นนับเบิ่งแล้วลูกน้องเพิ่นบ่ได้ว่ามี50 คน
พี่แคนต้องโศกแล้วล่ะ
อันนี้ก็เว้าพื้นพี่น้อง วันนี้หัวหน้าหล่อมากเพราะหัวหน้าเลี้ยงก๋วยเตี๋ยว <laughs> ขอบคุณแม่พลอยด้วยนะคะที่เลี้ยงน้ำอัดลม ให้ทุกคนในสมาชิกในเสียงวิหกด้วยนะคะ แล้วก็แจ้งพันแม่ฝ่ายมาบอกว่าให้เอาให้ฟรี นะคะถ้ากินตามฟรีนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะคะ
พี่คะอันนี้โดน
คลิปนี้ไม่ได้อวยนะคะเฉพาะ ก๋วยเตี๋ยวเฉพาะเลี้ยงแต่ถ้าไม่เลี้ยงก็คือไม่หล่อเลี้ยงก็คือหล่อ
รอทุกวัน
<laughs> ตลอดทุกวันค่ะหยอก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 แค่นี้ละค่ะสวัสดีค่ะยูกิ ได้กินหรือยัง <laughs> ได้กินไปก๋วยเตี๋ยว
ยังเลยค่ะแม่
เอา ก๋วยเตี๋ยวบอดนกก๋วยเตี๋ยวฟรี ถ้าได้กินตี
บ่ค่ะ
ถือเห็ดหยังโทรศัพท์
อันยานตกเทรนค่ะแม่
แต่เต้นสัวเนาะ ฟ้าวไปเอาเด้อเสื้อแม่ แซ่บแซ่บ ศูนย์การแกงนี่ต้องเป็นของนั่งถือซื้อได้พี่น้องมัน <laughs> มันแสบอีหลี หันมา จงหันโทรศัพท์มา ถือทำไม หันหน้ามา จ้าเห็นบ่คะ <laughs> โอ้ศูนย์ เปล่าไปเอาเด้อเสื้อแม่ <laughs>